วันนี้เวลา 15:05 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆ เฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ พันเอกหญิงท่านผู้หญิงจิตรวดีจุลานนท์ประธานกรรมการอำนวยการร้านสมเด็จองค์สภานายิกาสภากาชาดไทยนำคณะภริยาองคมนตรีและคณะกรรมการพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ร้านสมเด็จองค์สภานายิกาสภากาชาดไทยเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านสมเด็จองค์สภานายิกาสภากาชาดไทยเพื่อบำรุงสภากาชาดไทย พลโทธำรงรัตน์แก้วการรองประธานกรรมการมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นำนางสาวศิริรัตน์กิจพ่อค้าประธานกรรมการบริษัทมานาเนเจอร์อินโนเวชั่นจำกัดและคณะผู้บริหารของบริษัทเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิสายใจไทย นายสุรวัฒน์ชมพูพงศ์ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิช่วยนักเรียนที่ขาดแคลนในพระบรมราชินูปถัมภ์และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิช่วยนักเรียนที่ขาดแคลนในพระบรมราชินูปถัมภ์เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงวันที่ 12 สิงหาคม 2565 ในการตระกูลหุนประธานกรรมการบริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชน นำคณะผู้บริหารบริษัทเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานการจัดการแข่งขันโครงการนำเสนอผลงานวิชาการ The Educators Thailand ประจำปี 2564 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสนี้คณะครูผู้ได้รับรางวัลชนะเลิศการนำเสนอผลงานร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย นายมานิตสุขสมจิตประธานมูลนิธิพัฒนาสื่อมวลชนแห่งประเทศไทยนำผู้สำเร็จการอบรมหลักสูตรผู้บริหารยุทธศาสตร์การสื่อสารมวลชนระดับสูงด้านกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์รุ่นที่ 1 เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานวุฒิบัตรพร้อมด้วยเข็มที่ระลึกของสถาบันอิสรา ในโอกาสนี้คณะกรรมการมูลนิธิพัฒนาสื่อมวลชนแห่งประเทศไทยคณะกรรมการบริหารสถาบันอิสราคณะกรรมการหลักสูตรและเจ้าหน้าที่สถาบันร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วยต่อจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกแทนพระองค์พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายประสานไตรรัตน์วรกุลประธานกรรมการแผนกวิศวกรรมศาสตร์มูลนิธิอนันทมหิดลและรองศาสตราจารย์อนุกันอิสระเสนาณอยุธยากรรมการและเลขานุการแผนกวิศวกรรมศาสตร์นำผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอนันทมหิดลแผนกวิศวกรรมศาสตร์เฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ นายปิยวัฒน์ เลิศวิทยากำจร ผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอนันทมหิดล แผนกวิศวกรรมศาสตร์ ประจำปี 2558 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท สาขาการคำนวณ การเรียนรู้ของเครื่อง และระดับปริญญาเอก สาขาการคำนวณวิทยาการข้อมูล การเรียนรู้ของเครื่องจากวิทยาลัยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและการแพทย์ The Imperial กรุงลอนดอน สหราชอาณาจักร เฝ้าทูลละอองพระบาท กราบบังคมทูลรายงานผลการศึกษา นายปิติพัฒน์ วงศ์สิทธิการ ผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอนันทมหิดล แผนกวิศวกรรมศาสตร์ ประจำปี 2563 เฝ้าทูลละอองพระบาท กราบถวายบังคมลา ไปศึกษาต่อระดับปริญญาโทและระดับปริญญาเอก สาขาเทคโนโลยีการก่อสร้าง แผนกสถาปัตยกรรมศาสตร์ ณ สถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์ สหรัฐอเมริกา